เอาไปเบิ่งเรื่องของแม่ทัพภาคที่ 2 เพิ่นได้รับมอบสิ่งของจากพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมากันบ้างค่ะ
ครับ
แม่ทัพภาคที่ 2 รับมอบสิ่งของจากชาวโคราชย้ำสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังปกติ ขอนักท่องเที่ยวทุกประเทศบ่แสดงสัญลักษณ์หรือว่าประพฤติโตที่บ่เหมาะสมบนปราสาททุกแห่งย้ำทหารกำลังใจดีหลายคักค่ะ หลังพี่น้องประชาชนแห่ให้กำลังใจเพียบค่ะ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลโทบุญศิลป์ผาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 รับมอบสิ่งของและก็เงินสดจากชาวโคราชที่ร่วมกันสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศของทหารกองทัพภาคที่ 2 โดยมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางกุลทรัพย์ชื่นโกสุมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา และภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ร่วมมอบสิ่งของและก็เงินสดให้กับแม่ทัพภาคที่ 2 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
ครับ ซึ่งนะครับทางพลโทบุญศิลป์ผาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 บอกว่านะครับ ตอนนี้ขวัญและกำลังใจของทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนมีขวัญกำลังใจที่ดีเนื่องจากมีประชาชนเดินทางไปให้กำลังใจหลายนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ในชายแดนก็มีการเว้าจากันอย่างดีปกติมีการเว้าจากันตลอดนะครับจะได้ก็ตามแต่ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกประเทศนะครับว่าสิเป็นชาวไทยชาวกัมพูชาเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยนะครับนบ่แสดงสัญลักษณ์และพฤติกรรมที่บ่เหมาะสมนะครับบ่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับหากมีการทะเลาะเบาะแว้งกันสิมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง
ค่ะ
2-3 มื้อที่ผ่านมานะได้มีการทำความเข้าใจกันแล้วว่าซั่นว่า
อืม
และก็ได้มีการขอโทษกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไปฟังเสียงของพลโทบุญศิลป์ผาดกลางครับ
ทุกประเทศที่ไปเยี่ยมชมปราสาทเราก็ต้องขอความร่วมมือว่าให้อยู่ในความเรียบร้อย อย่าแสดงออกถึงสัญลักษณ์ที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ ไม่ให้ทะเลาะเบาะแว้งกันใดๆทั้งสิ้น ถ้าทะเลาะเบาะแว้งเราก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ซึ่งเราก็ได้ นำเรียนแล้วก็แก้ไข ฝากพี่น้องคนไทยแล้วก็ทาง พี่น้องกัมพูชา ที่เกิดมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาแล้วก็ เราก็ได้พูดคุยกันแล้วกับทาง ทหารกัมพูชานะครับเราก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ เราก็ขอโทษเขาด้วยที่
ครับซึ่งนะครับใน เมื่อ สักครู่ที่ผมเว้านะครับว่าช่วงบ่าย
บ่ายสองค่ะ
2เนาะ
ค่ะ
คืออยู่ปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ก็คือมีเหตุชาวกัมพูชาถกเถียงกันกับทหารฝ่ายไทยนะครับณปัจจุบันนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายแล้วนะครับนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้าชมได้ตามปกตินะครับอันนี้ประกาศจากกองทัพบกนี่นะครับที่ได้ส่งข่าวกัน
อืม ค่ะ อืม
เข้ามานะครับเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับ
ค่ะ เอาก็เหตุการณ์ปกติแล้วพี่น้องประชาชนแม่ทัพภาคที่ 2เพิ่นก็บอกว่าถ้าไปเที่ยวก็อย่าแสดงสัญลักษณ์ที่บ่เหมาะสมเนาะค่ะเอาก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปค่ะ
อืม แม่นครับ